ได้ไหม จับได้ไหม แต่ไม่มีนะ ให้กินหมดแล้ว เราให้กินแล้วนะ เซฮายก่อน ป้าป้า ป้า
และนี่คือปางช้างจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าช้างแต่ละพื้นที่นั้นแตกต่างกันยังไง ต้องบอกเลยว่าช้างที่นี่ตัวใหญ่มาก
เอาเลย
โอ้ย
พี่ว่า
ทำไมแรงเยอะจัง
<laughs> ก็หนีไม่พ้นพี่ชายคนนี้เขาเป็นอะไร ตื่นเต้นที่เจอช้างใหญ่หรือว่าตั้งใจจะแซวน้องช้างเล่นว่าเดินแบบ
ไปแล้ว
เอ้ยแรงนะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะเดิน ห้า นาทีก็ถึงแม่น้ำแล้ว ควานช้างบอกว่าเราจะเดินจากจุด
อืม
A ไปจุด B นะคะ ระยะเวลาทางเดินก็ประมาณสามสิบนาทีเห็นทั้งเนินดินและเห็นทั้งน้ำแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าน้องน้ำตื้นนะคะ
ขี่แค่เราก็พอตัวเองก็จะ ไอ้ยอ
โอ้ยพอมาเห็นจังหวะนี้แหละ คนนำหน้าค่ะแกมันเริ่มลึกลงไปเรื่อยๆ
พ่อหนุ่มอะไรตัวเมีย
แล้วช้างก็ตัวบักเอฟเลยนะ ไม่ใช่ตัวเล็กตัวไก่ตัวกานะเธอช้างเชียงใหม่คือตัวสูงมาก
น้องน้องชื่ออะไรนะจำไม่ได้
เผลอแป๊บเดียวไปครึ่งตัวแล้วจ้ะ
ใช่
ส่วนอีทางนี้ก็ยังตื่นเต้นจับไม้อยู่นะคะ กล้องก็ไม่ต้องแพลนไปไหนแล้ว เท้าจะจุ่มน้ำอยู่แล้วแก
น้องน้ำแล้ว ไม่ไม่ลึกหรอก อุ้ย อ๋อตัวตัวเล็กอย่าไปลึกนะ
อะมีการบอกว่าตัวเล็กอย่าไปลึกนะ
ไปลึกนะ
พอถึงจังหวะตรงกลางแม่น้ำแม่เอ้ยไม่กล้าซ่าเลยค่ะ ไม่กล้าพูดซ่าเลย จังหวะหันกล้องไปภาวนาให้น้องอย่ามุดน้ำ ภาวนาขอให้ควานช้างอย่าแกล้ง ระยะเวลาที่เดินไปราวๆสิบกว่านาทีนะคะ นี่ยังไม่ได้เดินทางกลับนะ ควานก็จะพาน้องเดินขึ้นมาทางชายฝั่งแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินไล่ไล่ทางไปหาทางขึ้น ซึ่งต้องบอกตรงว่าตอนนั้นน้องไกด์มองไม่เห็นทางขึ้นเลยค่ะทุกคน อุ๊ปส์ <laughs> เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างไม่ได้นะเออ นี่เลยค่ะทางขึ้น
โอ้ยดูดูทางขึ้นดูทางขึ้นที่แรกมองไม่เห็นทางขึ้นนะนี่ น้องขึ้นแล้ว น้องขึ้นแล้ว โว้
แกจะบอกว่าทางขึ้นคือช่องเล็กๆเท่าตั้วช้าง
โอ
ซึ่งตัวช้างไม่ใหญ่เนาะ ใหญ่
แล้วถ้าแบบงูที่ที่ที่เขาถ่ายรูปกับงูตรงไหนอะคะ นี่เหรอ ค่าบริการเขาคิดยังไงเอ่ย อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นอกจากจะมีปางช้างแล้วก็ยังมีปางงูด้วย
เขาก็จะเลี้ยงไว้แบบให้ถ่ายใช่ป่ะ
งูเหลือมมาแก้พวกงูใหญ่ๆอะที่เขาเลี้ยง
ไปแล้ว น้องเขาว่าแล้วนะคะ
แต่ใน อี พี นี้ไม่มีนะจ๊ะ
หลังจากเดินน้ำเสร็จอะไรค่ะ โอ้
<laughs> คือน้องเห็นกล้วยทุกคน สงสัยน้องหิว
บาย
ตกใจกันหมดแม่เฮ้อความสูงระดับเสาไฟ
ช้างตัวผู้
เฮ้ย
เห็นไหมช้างยังต้องให้ผู้หญิงนำเลย เห็นป่ะ ช้างตัว แค่พักแป๊บเดียว ไม่ ช้างยังให้เกียรติให้ผู้หญิงนำเลยเห็นไหม
ใดๆคือช้างเท้าหน้าคือช้างตัวเมียจ้า
ช้างจับ ตั๊กแตน
แกดูคนข้างหลังไม่ได้บ้ายอเหมือนกันเนาะ ขี่ช้างสามสิบนาทีโยกหัวไปแล้วยี่สิบเก้านาทีจ้า
Funny video
ใช่ค่ะ funny video มาก นอกจากจะช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังแล้วยังเป็นขี่ช้างจับตั๊กแตนอีกทุกคน ระยะเวลาเดินทางกลับมาปางนะคะ ก็จะประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีประมาณนี้เนาะ ช่วงที่ไกด์ไปเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะทุกคน
นี่หมด
ตามป้ายเลยปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ สามฤดูของประเทศไทยคือร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบหาย
ถึงแล้วนะ เย้ แล้วนะคะ
พอถึงจังหวะที่เราลงก็จะมีคนมาต่อนะคะ ควานช้างบอกว่าน้องจะเดินตัวหนึ่งเนี่ยสองรอบ จากนั้นก็จะมาเปลี่ยนตัวเพื่อพักน้องนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะ น้องเดินออกกำลังกาย หกสิบ นาที จากนั้นน้องก็พักเหมือนเดิมจ้า
อ่ะเสร็จแล้วนะคะกับการขี่ช้าง ที่ หมู่บ้านรวมมิตรนะคะบ้านรวมมิตรกะเหรี่ยงนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านรวมมิตรนั่นแหละนะคะก็จะมีหมู่บ้านกะเหรี่ยงแล้วก็มีขับ มีขับเอ่อ อาทีวีแล้วก็ขี่ช้างขี่ช้างตกคนละสองร้อยบาทนะคะตัวหนึ่งขึ้นได้สองคนตัวละสี่ร้อยถ้าขึ้นคนเดียวก็สี่ร้อยแต่ถ้าขึ้นสองคนก็สองร้อยบาทหารกัน
<laughs> ซูมไหม ไม่ซูมนะ <laughs> โอ้โห ใส่หัวหน่อย โอ้โห เออ ไป ไป <laughs> เออ นี่คือวิธีขี่ช้างนะครับ
ก็มาถึงจุดนี้แล้ว Thank you for watching my video และไกด์หวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้น่าจะชอบนะคะ อี พี ต่อไปเจอกันหมู่บ้านกะเหรี่ยงจ้า See you.